สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้แอดเนี่ยพร้อมมาเสริมพลังบวกด้วยน้องลิซ่าของเรากันอีกแล้วนั่นเองนะครับ เพราะว่าวันนี้โอ้โห ความอบอุ่น มันอบอวลเต็มประเทศไทยเต็มพื้นที่ของประเทศไทยเป็นสีดำชมพูกันไปหมดแล้วนั่นก็คือ Blackpink หรือ LISA Blackpink ของเรานั่นเองนะครับอ่ะก่อนที่เราจะไปเรื่องที่อยู่ที่หน้าปกเนี่ยเรามาดูเรื่องนี้กันก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีแล้วก็ดีใจของน้องลิซ่ามากๆที่เกิดขึ้นในประเทศจีน ซึ่งเป็นคลิปที่แอดเนี่ยก็ยังคงวนเวียนอยู่กับคลิปนี้นะครับเพราะล่าสุดเนี่ยมันไม่พูดไม่ได้จริงๆคลิปนี้นะครับที่น้องใส่ชุดเกล็ดปลาแล้วก็เต้น twerk twerk เนี่ยโอ้โหไปดังมากๆใน TikTok ของประเทศจีนโดยเฉพาะนะครับซึ่งตอนนี้มียอดไลค์มากเกิน 2 ล้านไลค์ไปแล้วนะครับแล้วก็มีการแฮชแท็กเกี่ยวกับวิดีโอตัวนี้เนี่ยสูงเป็นอันดับที่ 1 ของบรรดาศิลปิน K-POP ทั้งหมดที่อยู่ในประเทศเกาหลีนั่นเองเลยนะครับน้องลิซ่าของเราทะลุไปถึง 36.8 พันล้าน stream แล้วนั่นเองถือว่าเป็นอะไรที่โคตรโหดมากๆไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเพราะว่าอะไรรู้ไหมสิ่งที่มันทำให้ว้าวมากขึ้นไปอีกก็คือน้องลิซ่าเนี่ยไม่มี Account เป็น Official ใน TikTok ในประเทศจีนนะจ๊ะแต่ทำไมทำได้อะไรอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่ายินดีต้นคลิปกันเลยอะปรบมือจ้า อ่ะทีนี้มาดูอันต่อมานะครับแอดเอาบรรยากาศในการที่เขาเนี่ยไปถ่ายน้องลิซ่ากำลังซ้อม pole dance แบบว่าโอ้โหใส่หมวกแบบโคตรเท่มากๆมาให้เราดูกันแบบชัดๆแบบ HD กันไปเลยนะคลิปนี้นะครับก็เห็นความพยายามของน้องที่ไม่ว่าน้องเนี่ยโอ้โหจะแสดงกี่รอบแล้วบนเวทีน้องก็ยังคงซ้อมเพื่อความแม่นยำในการแสดงที่แบบต้องออกมาดีที่สุดเพื่อผู้ชมเท่านั้นนะครับนี่คือความทุ่มเทแล้วก็สิ่งที่น้องได้รับกลับไปคือความรักจากผู้ชมแล้วก็สิ่งที่ยอมรับในฝีมือความตั้งใจความมุ่งมั่นของน้องนั่นเองก็เพราะว่าน้องเนี่ยไม่เคยหยุดพัฒนาหรือไม่เคยหยุดซ้อมเลยนั่นเองนะครับดูดิขนาดเป็นอาจารย์และเป็นรุ่นพี่ใน YG เป็นโอ้โหมาตรฐานใหม่ของตึก YG แล้วก็ตามน้องก็ยังไม่หยุดพัฒนาตัวเองเช่นกันนะครับก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่น่าชื่นชมจริงๆนะครับแอดขอปรบมืออีกทีนึงโอ้ยเห็นแล้วก็ชื่นใจน้องลิซ่าของเราจริงๆนั่นเองนะครับ คลิปต่อมาเนี่ยเขาก็เลยเอาคลิป pole dance ของน้องลิซ่าที่ตอนซ้อมเนี่ยมาตัดต่อเพิ่มเติมกันอีกสักเล็กน้อยเพื่อความเท่นะครับแอดก็เอามาให้น้ำจิ้มให้ดูสักเล็กน้อยเช่นกันนะครับไปดูกันนิดนึงก็พอนะครับสั้นๆ
You know that song that's like Mount Everest ain't got shit on me, 'cause I'm on top of the world. I'm on top of the world. Yeah.
อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับทีนี้มาเข้าเรื่องหลักของเรากันเลยดีกว่านะครับเพราะว่าเป็นจังหวะหนึ่งที่คนเนี่ยเขาไปแอบได้ยินมาว่านักข่าวของเรานั้นเขามีการนินทาน้องลิซ่านะครับแต่ว่านินทาในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเป็นการนินทาที่แย่เสมอไปนะครับคำว่านินทาหมายถึงพูดลับหลังนะครับก็คือโพสต์นี้เนี่ยเขาก็แปลมาให้แอดฟังว่าอะไรไหมครับเขาก็บอกว่าก่อนที่ลิซ่าจะลงจากรถทุกคนเดาว่าน่าจะเป็นจีซูและเมื่อพวกเขาเห็นกระเป๋าของเธอพวกเขาก็พูดว่านั่นคือลิซ่านักข่าวคนหนึ่งถามว่ารู้ได้อย่างไรทุกคนตอบพร้อมกันว่ากระเป๋า <laughs> ลิซ่า Celine bag นั่นเองนะครับเพราะว่าไม่เป็นใครไปไม่ได้นะครับต้องเป็น global brand ambassador ของพวกเราก็คือน้องลิซ่ากระต่ายน้อยนั่นเองพอลงมาจากรถแล้วเนี่ยโอ้โหคนขอให้ทำท่าอะไรก็ทำหมดนะจ๊ะมีการชู2นิ้วขึ้นมา2อันด้วยเห็นป้าสองมือนะแล้วก็เป็นน้องกระต่ายน้อยของเราที่ใส่ชุดแบบ รัดกุมมากๆ แล้วดูเหมือนผ้าคลุมหรือหมวกอะไรเนี่ยจะมีสีไปออกไปทางแบบโทนคล้ายๆธงชาติไทยนิดๆหรือเปล่า คือมันมีความแบบว่าน้ำเงินขาวแดงอะไรแบบนี้อะนะ น้องนี่แต่งตัวเป็นทุกที่จริงๆนะ รู้จักกาลเทศะไม่พอ ยังแต่งตัวแบบโอ้โห ก็อย่างที่แอดบอกไปหลายๆคลิปนะครับว่าน้องเป็นผู้นำเทรนด์จริงๆนะ แต่งตัวมายังไงให้ดูโดดเด่น แล้วก็ยังจำได้ว่าเนี่ยคือน้องลิซ่าก็คือถือกระเป๋าไปเลยจ้ะ หนูเป็น global brand ambassador นะคะ หนูต้องถือกระเป๋านำหน้ามาก่อน คือกระเป๋าลงมาก่อน คนก็รู้แล้วว่าใครอะไรแบบนี้ แล้วก็มีอีกหลายโมเมนต์กับโมเมนต์ลงรถแค่นี้นะครับ มี 3 โพสต์นะที่มาบอกถึงโมเมนต์ต่างๆของน้องลิซ่านั่นเองนะครับ อันต่อมาเนี่ยเขาก็เป็นการตัดคลิปแบบว่าขำๆว่าต้องมีคนมาเคาะประตูเรียกน้องลิซ่าก่อนลงจากรถประมาณ 2-3 รอบอะไรแบบนี้น้องลิซ่าถึงจะแบบอ่ะถึงคิวหนูลงแล้วใช่ไหมคะอ่ะหนูลงได้แล้วใช่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยถึงลงมานั่นเองอาจจะไปดูกันสักนิดนึงก็แล้วกันนะครับ
Hôm nay trời đẹp thế nhở?
แล้วก็อันสุดท้ายนะครับเขาก็ยังตัดมาอีกจ้า เป็นจังหวะที่น้องลิซ่าของเรานั้นลงมาแล้วมีคนเนี่ยตะโกนแหกปากโวยวายกันไปหมด <laughs> คือเป็นโมเมนต์ที่แบบคนเขาเห็นลิซ่าแล้วเขาคลั่งรักมากกว่านะ แล้วเขาก็เก็บไม่ไหวแล้วอะเขาต้องพรั่งพรูมันออกมานะครับ เพราะว่าเห็นน้องลิซ่าใกล้ๆระยะประชิดแบบนี้แล้วคนนี้เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ไปเจอที่ประเทศอื่นไง พอน้องลิซ่ามาที่ประเทศไทยรู้เท่านั้นมาดักรอนะครับ แล้วก็ตะโกนลิซ่าลิซ่าลิซ่าอะไรเงี้ย คือแบบจัดหนักจัดเต็มนะ แล้วก็มีเสียงพี่ผู้ชายคนนึงทะกิทะกิอะไรแอดฟังไม่ค่อยถนัดนะ ถ้าใครได้ยินแล้วฟังออกเนี่ยมาคอมเมนต์บอกกันได้นะว่าเฮ้ยเขาพูดว่าอะไรกันนะครับ มาแชร์กันนะ ใครฟังออกเก่งมากแล้วนะ แอดฟังไม่รู้เรื่องจริงๆนะครับ อะไรทากิทากิ มันคืออะไรกันหรอ มันแปลว่าอะไรไม่รู้จริงๆนี่แอดแบบ innocent มากๆเลยนะ ก็มาแปลกันได้นะครับอ่ะไปโพสต์ต่อไปกันดีกว่านะครับ โพสต์นี้นะครับเป็นอะไรที่โคตร exclusive นะครับแอดไปเจอมานะครับจากลิซ่าบาร์ต้องขอบคุณมากๆเลย เขาก็มีการมาบอกว่า สวัสดีทุกคนลิลี่ ตอนนี้นะเราเนี่ยอยู่ทางด้านขวาของทางเข้า 3 ถัดจากสถานีปฐมพยาบาล และตรงข้าม True 5G คุณสามารถหาเราได้ตามตำแหน่งที่แสดงในภาพ และรับแบนเนอร์และสติกเกอร์ได้เลยอะไรแบบนี้ โอ้โห โคตรน่ารักนะครับ มีการมาแจกสติกเกอร์มาแจกแบนเนอร์ให้เพื่อนๆด้วยแอดไม่รู้นะว่าเขาแจกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นการแจกนะ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าคอมเมนต์นี่ก็มีหลากหลายมากๆเลย มีการมาอวดมาขิงข่าตะไคร้ว่า เฮ้ย ฉันได้แล้วนะเนี่ย เป็นแบนเนอร์ของน้องลิซ่า เป็นรูปน้องลิซ่า ฉันได้ก่อนพวกเธออะไรแบบนี้ทำให้เรากัดฟันแล้ว เฮ้ย อย่าให้ฉันไปอยู่ตรงนั้นนะ อะไรแบบนี้ <laughs> ก็เป็นอะไรที่เขามาแบบว่ามาแจกมาเจออะไรกันน่ารักแบบนี้มากๆเลยนะใครที่เป็นแฟนคลับน้องลิซ่าในโชคดีจริงๆนะครับนอกจากน้องจะเป็นคนไทยสายเลือดไทยและทำให้คนไทยเนี่ยภูมิใจด้วยความสามารถความมุ่งมั่นของน้องกันแล้วนะก็ยังมีแฟนคลับที่น่ารักตามน้องลิซ่าไปแจกกันถึงที่เลยจ้าเห็นป่ะแฟนๆก็มีแต่คนนิสัยน่ารักตะมุตะมิกันไปอะไรแบบนี้นะครับโอเคประเด็นหลักๆของเราก็จบไปแล้วทีนี้แอดจะไปรวบรวมวิดีโอจากทั่วประเทศไทยนะครับที่เขามีการตัดต่อมารวมกันว่าน้องลิซ่าเนี่ยก่อนที่เขาจะกลับไทยมามีบริษัทไหนมีแบรนด์อะไรบ้างหรือมีบิลบอร์ดไหนเนี่ยที่ติดในประเทศไทยเนี่ยตรงไหนนะครับเขาไปรวบรวมมาให้เพื่อนๆดูในคลิปนี้กันแล้วเดี๋ยวแอดจะให้เพื่อนๆเนี่ยไปดูกันสักเล็กน้อยกันแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอ้โห นับแบรนด์ไม่ไหวกันจริงๆ ไม่ว่าจะเป็น Chivas Dentiste Celine AIS 5G MBK Center เมื่อวานที่แอดเพิ่งลงไปเนี่ย โอ้โห เขารวบรวมมาให้ในนี้กันหมดเลยจะเอาเป็นแบบจุกๆ ไปเลยนะว่าน้องลิซ่าเนี่ยไปปรากฏตัวที่ไหนบ้างในประเทศไทยนั่นเองนะครับ เป็นการต้อนรับที่โคตรจะอบอุ่น ถ้าแอดกลับประเทศมาแล้วเจอแบบเนี้ย โอ้โห ก็คงใจฟูมีพลังภายในนะครับ ในการแสดงคอนเสิร์ตให้แบบโอ้โห ยิ่งกว่าบินได้ไปอีกเลยนั่นเองนะ อะไรก็ว่าไปนะจ๊ะทีนี้มาคลิปต่อมานะครับยังไม่หมดจ้ะบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยเสิร์ฟจุกๆแน่นๆกันเลยนะกับพลังบวกที่ยังมีอีกมากมายนะครับเพราะว่ามีคนเนี่ยไม่รู้ใครก็ไม่รู้นะครับมาลงทุนในการโอ้โหเปิดเพลงแบบ Blackpink นะครับก็คือเพลงตัวดูตัวดูนะครับกลางกรุงเทพของเราแล้วก็เป็นน้ำพุเนี่ยโอ้โหจัดแสงน้ำพุแบบสวยๆไปเลยจ้าแล้วก็เปิดเพลง Blackpink ของเราวนคลอไปด้วยนะครับโอ้โหเป็นการต้อนรับที่โคตรจะอลังการงานสร้างนี่ถ้าเกิดแอดจำไม่ผิดเนี่ยตรงนี้มัน จะเป็นไอคอนสยามหรือเปล่าหรือใครรู้ตรงไงเนี่ยแอดมาบอกแอดด้วยนะเพราะแอดก็ไม่เคยไปไอคอนสยามด้วยก็เลยไม่รู้จริงๆนะครับว่าเอ๊ะมันอะไรกันแน่ตรงนี้นั่นเองนะจ๊ะแล้วก็มีคนเอาวิดีโอมาลงแล้วเขาก็บอกว่ามึง EYG มันจ่ายเท่าไหร่ อะไรแบบนี้ด้วยนะมาแซวๆกันไปนะจ๊ะประมาณนั้นไม่รู้เขามาจ่ายหรือเราต้อนรับกันเองเนี่ยแอดงงไปหมดแล้วนะแต่หัวโพสเขาก็บอก Welcome back home ไงก็แสดงว่าเป็นน้ำพุที่เอาไว้ต้อนรับสาวๆ Blackpink นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นการต้อนรับน้องลิซ่าของเราด้วยเช่นกันชื่นใจกันไปแล้วนะครับมาดูคนทางบ้านที่ฟินกับน้องลิซ่ากันบ้างเพราะว่าเจอป้ายนี้จ้านั่งรถอยู่ในถนนดีๆรถติดนะครับแทนที่จะเครียดนะครับเขาบอกว่ารถติดแบบมีความสุขมากเลยนะครับ <laughs> เพราะอะไรเพราะอันนี้ไงล่ะเพราะว่าป้ายของน้องลิซ่านะครับป้ายนี้นะครับที่เคยไปขึ้นบิลบอร์ดบน MBK Center เนี่ยเขามาแปะด้านหลังตุ๊กๆกันด้วยจ้ากะว่าลงทุนไปแปะทุกคันเลยหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่าคันนี้เป็นบลิงคนหนึ่งบังเอิญไปเจอแล้วเขาก็โอ้โหเนี่ยเป็นรถติดแบบมีความสุขนะครับถ้าน้องลิซ่าได้เห็นก็คงจะแบบเฮ้ย <laughs> มีอะไรแบบนี้ด้วยจ้าก็คงจะเขินๆยิ้มๆกันไปอะไรแบบนี้นะครับแหมอยากเห็นรอยยิ้มของน้องลิซ่ามากเหมือนกันนะแต่ว่าวันนี้ก็ได้เห็นไปแล้วภายใต้ แมสแล้วก็ผ้าคลุมแล้วก็โอ้โหผ้าพันคอเต็มไปหมดนะครับยังไม่เห็นหน้าน้องสักทีนะตอนอยู่ไทยเนี่ยโอ้จะเป็นยังไงกันบ้างก็เอาไว้รอดูกันเต็มๆอีกทีในคอนเสิร์ตกันแล้วกันนะครับส่วนอันนี้นะครับอันต่อมานะครับโอ้โหยังไม่หมดจริงๆนะแอดเนี่ยวันนี้เอามาฝากเยอะมากเพื่อนๆเป็นคนหนึ่งนะครับที่เขาไปยืนตรงไหนไม่รู้อะแล้วเขาก็ถ่ายเป็นบรรยากาศไกลๆของสนามศุภชลาศัยนะครับที่ตอนนี้เนี่ยได้รับการตกแต่งใส่ไฟอะไรเข้าไปให้มันสวยงามกว่าเมื่อวานที่แอดพูดนะครับถึงผังอาจจะแบบไกลไปหน่อยแต่สุดท้ายแล้วนะครับ YG ก็เนรมิตทุกอย่างให้ออกมาแบบพอดีสวยงามกันไปได้ในวันนี้นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นการเคลียร์ไปอีกอย่างนึงนะครับว่าเมื่อวานเนี่ยมีคนมาคอมเมนต์บอกแอดเนี่ยแอดไม่ทำการบ้านเลยนะเขาเนี่ยเลือก YG เขาเลือกที่นี่เองนะครับจริงๆไม่ใช่นะครับเพราะว่ามีหลายคอมเมนต์เลยมาบอกว่าเป็นฝ่ายประเทศไทยนะครับ Nations เป็นคนเลือกนะครับเพราะถ้าเกิดให้แอดคิดดูดีๆสมมติเราเป็นประเทศเกาหลีเนี่ยเราจะเอาศิลปินระดับโลกก็ตามนะครับไปแสดงในแต่ละประเทศต่างๆเนี่ยแต่ละประเทศต่างๆเขาก็ต้องมีวัฒนธรรมมีอะไรต่างๆเป็นของเขาแล้วเขาก็ต้องมีแบบสถานที่จัดที่แบบบางทีมันอาจจะไม่สะดวกหรือเต็มอะไรตรงนี้ซึ่งตรงนี้เนี่ยแอดอาจจะไม่ได้ทำการบ้านตรงนั้นนะครับก็เลยคิดว่าประเทศไทยเราเนี่ยตั้งใจเลือกสนามนี้นะครับแต่จริงๆไม่ใช่นะครับเป็นเพราะว่า Impact แล้วก็สนามอื่นๆเนี่ยไม่ว่างก็เลยจำเป็นที่จะต้องเป็นสนามนี้นั่นเองนะครับก็ต้องทำใจกันไปแล้วก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ากันไปนะครับคนเรานะครับก็ต้องมีผิดมีพลาดกันบ้างก็ปรับปรุงตัวกันไปรวมถึงแอดด้วยนั่นเองก็ต้องขอโทษในตรงจุดนี้กันด้วยนะครับที่อาจจะนำเสนอข่าวในเมื่อวานที่อาจจะรุนแรงเกินไปนิดนึงหรือเปล่าแต่แอดก็พูดไปด้วยความรู้สึกที่แบบว่ามันจริงอะนะว่าอากาศร้อนหรืออะไรพวกนี้นั่นเองเห็นใจคนที่จะมาแสดงไม่ว่าเขาจะเป็นชนชาติไหนหรือไม่ใช่น้องลิซ่าหรือเปล่าหรือเป็นศิลปินต่างประเทศนะครับหรือจะเป็นใครก็ตามเขาก็มีเนื้อมีหนังมีอะไรเหมือนกันสนามนี้เนี่ยเป็นการ Open World ข้างบนใช่ไหม Open แบบ Open Air อะแล้วถ้าเกิดเขามา sound check แล้วถ้าเกิดเป็นจังหวะที่แดดร้อนเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องเห็นใจนะว่าเขาก็ร้อนเขาอะไรเป็นแล้วนี่เป็นคนที่เรารักอย่างน้องลิซ่าด้วยเนี่ยซึ่งน้องลิซ่าเนี่ยแอดเป็น main นะแล้วก็เป็นคนไทยด้วยกันนะครับแอดไม่มีการมาแบบว่าเหยียดเชื้อชาติอะไรกันอย่างแน่นอนนั่นเองมั่นใจได้แน่นอนนะครับก็เอาเป็นว่าจบประเด็นนี้กันไปก็แล้วกันนะครับถือว่าเป็นเรื่องในอดีตที่มันผ่านพ้นไปแล้วแอดก็จะไปเริ่มต้นใหม่ก็แล้วกันนะครับก็จะไม่มีให้เห็นอีกนะครับดราม่าในลักษณะนี้อย่างแน่นอนจ้าส่วนใครที่ไม่ได้ติดตามแล้วก็ขอขอบคุณที่เคยติดตามกันด้วยนะส่วนคนที่ติดตามต่อไปแล้วก็ยังมั่นใจในตัวแอดก็ขอบคุณกันด้วยนะครับ
และระหว่างที่แอดตัดคลิปอยู่นะครับแอดก็ไปเจอคลิป Sound Check คลิปที่คนเนี่ยเขาทำการเต้นเพลงแบบโอ้โหลลิสากันลั่นสนามกันไปหมดเลยนะครับทั้งหน้าสนามศุภชลาศัยกันเลยนะครับเป็นบรรยากาศที่แบบโอ้โหอาจอยากเอามาฝากกันในตอนนี้ก็เลยขอตัดเสริมเข้ามาให้ฟินหัวใจกันไปว่าน้องลิซ่าแล้วก็วง Blackpink ของเรานั้นจะต้องแบบมีความฟินจิตกระฟินกระจายกันอย่างแน่นอนเลยนะโอ้พูดไม่เป็นคำแล้วตอนนี้คือลิ้นพันไปหมดนะเพื่อนๆเพราะมันตื่นเต้นมากๆกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันหน่อยก่อนที่จะจบคลิปกันนะครับ
สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ